ก็ จริงๆเพลงนี้ตั้งใจว่าจะหาเพลงเพลงหนึ่งเพื่อมอบให้เป็นกำลังใจให้กับ FC เพราะว่าที่ผ่านมาน่ะตลอดระยะเวลาเกือบ2 ปีเนี่ยเราไปไหนหรือจัดงานที่ไหนเนี่ย พี่ๆ FC ตามไปให้กำลังใจเราตลอดแล้วก็ support เราด้วยดีตลอดมานะครับซึ่งเนื้อหาเพลงเนี่ย ผมมองว่าเพลงนี้เป็น mass มากเป็น mass ก็คือใครใครเอาไปร้องก็ได้หรือเป็นเพลงให้กำลังใจได้ทุกคนทุกชนชั้นเลย แต่ว่าพอดีเวลาถ่าย MV เนี่ยนุ๊กปายเนี่ยเขาจะติด คือติดเล่นกันหยอกกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันทำให้ MV ออกมาค่อนข้างจะหวานปนหวานนิดนึงแต่ผมเองก็ยังยืนยันนะครับว่าเพลงนี้เราหามาเพื่อให้ FC ได้ฟังกันหรือว่าคนทั่วไปเลยพี่ท็อปเป็นเพลงให้กำลังใจที่ดีมากนะครับเพลงนี้แต่ว่าเนื้อหาใน MV เนี่ยก็จะมีคือนุ๊กปายเขาเป็นนักร้องอยู่แล้วไงเพลงนี้เป็นเพลงคู่เพลงที่2ต่อจากรักหน้าตาวานนะครับซึ่งเป็นซิงเกิลที่2ก็คือเพลงนี้แหละพลังวิเศษ ก็เลยกลายว่าพอนักร้องสองคนอยู่ด้วยกันด้วยนิสัยเขาชอบหยอกกันอะไรกันอยู่แล้วมันเลยกลายเป็น MV ออกมาแนวหวานๆนิดนึงแต่เนื้อหาเพลงน่ะคัดสรรมาให้ FC ครับผมและคนทั่วไปฟังได้ครับเป็นเพลงให้กำลังใจดีๆเลย